เหมือนกับเรานั่งสบายๆ อยู่คนเดียว ที่อากาศโปร่ง หรือว่าในสวน แล้วก็หายใจยาวลึกสบายๆ ดื่มเอาความสบายของข้างนอกบรรยากาศรอบนอก เข้าภายใน แต่ตามตามรู้ กำหนดจิตตามรู้ ลมหายใจยาวลึกนั้นด้วยสติ ด้วยสติ ต่อไปนี้ เราจะเปลี่ยน ค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวลึกนั้นให้สั้นเข้า ให้สั้นเข้าทีละน้อย เพื่อให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ อยู่ในความควบคุมบังคับ ของสติ ให้สั้นเข้า เป็นยาวสั้น เป็นสั้นเบาๆ ตามรู้ลมหายใจสั้นเบาๆ ต่อไปนี้เปลี่ยนเป็นสั้นที เปลี่ยนเป็นสั้นแรง เปลี่ยนเป็นยาวลึก เปลี่ยนเป็นยาวธรรมดา ยาวธรรมดา ตามรู้ยาวธรรมดาพอสบายสบาย สังเกตด้วยความรู้สึก ปรุงแต่งกายอย่างไร มีลักษณะธรรมชาติที่แตกต่างกันอย่างไร สังเกตด้วยความรู้สึกที่สัมผัสลงไปในลมหายใจนั้น ต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านลองปฏิบัติเองในขั้นที่สาม ทำให้มาก เล่นให้สนุกกับลมหายใจ จะได้มีความชำนาญ จะเปลี่ยนสลับ อย่างไรได้ตามใจเพื่อหาความชำนาญ ให้รู้ว่าหนึ่งเป็นลมหายใจชนิดไหน ถ้ายาวยาวอย่างไหน ถ้าสั้นสั้นอย่างไหน สอง มีธรรมชาติลักษณะอาการอย่างไร สาม ปรุงแต่งกายอย่างไร ในชั้นแรก ถ้ายังไม่ถนัดที่จะสังเกต สังเกตแล้วมันอึดอัดมันสับสนก็ยังไม่ต้องสังเกต เอาแต่เพียงตามให้ได้ ตามให้ได้ทั้งเข้าและออก จนรู้สึกสบายนะ สบายแล้ว จึงค่อยเพิ่มความสังเกตลงไป ในอาการที่สัมผัสกับความเคลื่อนไหวของลมหายใจแต่ละอย่างนั้น อย่าเครียดนะคะ อย่าเครียด เมื่อความเครียดเกิดขึ้น จะใช้ลมหายใจอย่างไหนขับไล่มันไป ใช้ทันที ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนนะคะ ไม่ต้องเกรงใจว่าเดี๋ยวเขาจะหนวกหูเสียงลมหายใจของเรา ถ้าต่างคนต่างปฏิบัติของตน ก็จะไม่ใส่ใจกับผู้ที่อยู่ใกล้เคียงเลย เพราะเราจะยุ่งอยู่กับลมหายใจของเราอย่างเดียว หน้าที่ของเราคือใส่ใจตามลมหายใจของเราอย่างเดียว ฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจค่ะ เต็มที่ ฝึกให้เต็มที่ เพราะขณะนี้เรายังไม่ต้องการความสงบ เรายังไม่ได้ตั้งใจที่จะพัฒนาความสงบ เรากำลังศึกษา ทำความรู้จักลมหายใจทุกอย่างทุกชนิดอย่างทั่วถึง ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่าท่านั่งจะไม่สบายก็เปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนท่านั่งได้ แต่เปลี่ยนด้วยสติ ในในขณะที่กำลังเปลี่ยนท่าให้รู้สึกด้วยสติ เปลี่ยนท่านั่งได้ ไม่อยากให้ลำบาก ไม่อยากให้เครียด พยายามให้เป็นธรรมชาติ ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ก่อน แล้วปัญหาจะผ่อนคลาย ความเหน็ดเหนื่อยง่วงเหงาก็จะผ่อนคลาย เรากำลังทำความรู้จักกับเครื่องมือของเรา ที่เราจะใช้เป็นอุปกรณ์ของการปฏิบัติต่อไปจนตลอดชีวิต ถ้าต้องการใช้อานาปานสติภาวนานะคะ ฉะนั้นก็ยอมเสียเวลากับมันหน่อย จะได้รู้จักมันให้ดี แล้วก็ใช้มันได้ตลอด จนสามารถควบคุมมัน อยู่ในอำนาจได้ ควบคุมให้เกิดก็ได้ ควบคุมไม่ให้เกิดก็ได้ จะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็เรียกใช้ได้ ใจเย็นๆ ทำไปเรื่อยๆ แล้วจะเห็นผลเอง ไม่ต้องอยาก ไม่ต้องหวัง อย่าไปติดใจอยู่กับลมหายใจสบายนะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องการให้สบาย ต้องการให้ลำบากนิดหน่อย ไม่ต้องการสงบ ถ้าไปอยู่กับลมหายใจสบาย เราก็ขาดทุน เราจะไม่รู้จักลมหายใจทั่วถึงนะคะ ลองฝึกอีกสักนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องนึกว่าเมื่อไหร่จะระฆัง ถ้านึกก็จะไม่เคาะ ถ้าไม่นึกเดี๋ยวเสียงระฆังดังไม่รู้ตัว ขณะนี้มีหน้าที่ตามลมหายใจทุกอย่าง เราก็ทำของเราไป ไม่ต้องเกรงใจเพื่อนที่นั่งข้างเคียง ทำให้เต็มที่นะคะ สบายๆนะคะ อย่าเครียด อย่านึกโกรธตัวเอง หรืออย่าไปโกรธความร้อน เมื่อยก็นวดบ้างก็ได้ นวดคอ นวดคิ้ว นวดศีรษะ ให้เกิดความผ่อนคลาย จะได้สบาย แต่คงพยายามรู้ลมหายใจอยู่ นี่คือการปฏิบัติ แต่พยายามรู้ลมหายใจอยู่ ขยับเนื้อขยับตัวก็ได้ แต่ให้รู้ลมหายใจอยู่ ฝึกให้เป็นธรรมชาติ เสียงระฆังสวรรค์ดังขึ้นแล้วค่ะ เชิญพักได้ ขึ้นทั่วไปนะคะ แล้วก็อาจจะเกือบเหมือนกันทุกคน นั่นก็คือ อยากสงบ เมื่อไหร่จะได้สงบ ก็ที่จริงก็พูดนับครั้งไม่ถ้วนแล้วบอกเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาสงบ ถ้าต่อจากนี้ไปเธอจะสงบเต็มที่แล้วเดี๋ยวก็จะไม่สงบขึ้นมาอีก เห็นไหมคะความอยาก ขณะที่บอกว่ายังไม่ต้องสงบโอ้อยากสงบ สงบได้แล้ว พอถึงเวลาว่าทีนี้รวมจิตทำให้จิตรวมให้สงบนะก็เกิดวุ่นวายสับสนสงบไม่ได้นี่แหละให้เห็นตัวนิวรณ์เถอะ ตัวนิวรณ์ความอยากที่มันเข้ามาขัดขวางอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ยอมฟังว่าตอนนี้ไม่ต้องสงบเพราะเรากำลังอยู่ในระหว่างการศึกษา เราต้องศึกษาให้รู้จักเรื่องของลมหายใจของเราเราจึงไม่สงบตอนนี้เราไม่สงบ ไม่ต้องไปอยากได้ความสงบ การที่เราศึกษาเรื่องของลมหายใจอย่างนี้ก็เพื่อที่เราจะได้สามารถใช้มันควบคุมมันได้จนกระทั่งควบคุมมันให้ปรุงแต่งกายสบายแล้วก็สะท้อนไปถึงใจซึ่งสงบขึ้นเยือกเย็นขึ้นและผลที่สุดจิตก็จะรวมเป็นสมาธิ สมาธิที่แน่วแน่ที่เป็นเอกัคคตาได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นปัญหาทั่วไปที่เกือบทุกคนนะคะก็คืออันนี้ โปรดเข้าใจว่าเราจะฝึกปฏิบัติขั้นหนึ่งสองสามเนี่ยเราต้องฝึกปฏิบัติตลอด แม้ว่าเราจะเลื่อนไปปฏิบัติในหมวดที่สองหรือที่สามหรือที่สี่ หลักของการปฏิบัติอานาปานสตินั้นเราจะต้องเริ่มต้นขั้นที่หนึ่งเสมอ เราต้องเริ่มต้นขั้นที่หนึ่งแล้วค่อยๆไปตามลำดับเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องให้จิตนี้สงบ เราจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ในตอนนี้เราก็เน้นการปฏิบัติในลักษณะนี้มากขึ้น